คำเตือน
สวัสดีครับวันนี้พบกับผู้ชายตัวดำนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาหาหอยกันนะครับ ซึ่งมีชื่อว่าหอยเจดีนะครับ หรือเรียกบ้านๆคือหอยหลักไก่นะครับ มาหาหอยไปชมกันเลยครับ นี่นะครับจะเป็นตัวอย่างหอยที่เรามาหากันวันนี้นะครับ ดูครับลูกๆนี่เป็นลูกของหอยนะครับ เยอะมากนะครับ เกิดจากน้ำซัดเข้าฝั่งนะครับ เลยมาติดอยู่ข้างฝั่ง เดี๋ยวเราไปหาตัวเป็นๆกันเลยครับทุกคนดูนะครับ นั่นจะเป็นเกาะบุโลนนะครับตามเกาะนั้น ตรงกลางจะเป็นเกาะบุโลนเลนะครับ ส่วนด้านซ้ายจะเป็นเกาะบุโลนไม้ไผ่ และด้านขวาเป็นเกาะบุโลนดอนนะครับ เป็นที่ท่องเที่ยวของจังหวัดสตูลอีกหนึ่งที่ท่องเที่ยวนะครับ ที่ไม่ควรพลาดนะครับ ทุกคนดูนะครับ บรรยากาศนะครับ สวยมากนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กันที่แหลมสนนะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกของผมนะครับ ที่ได้มาเหยียบที่แหลมสนอันนี้นะครับ ผมบินมาจากกรุงเทพนะครับ ดูนะครับสีผิวของผมขาวจั๊วะเลย ผมเป็นคนเมืองกลางนะครับ จังหวัดอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ ครั้งแรกนะครับ ที่เหยียบลงมาที่แหลมสนครั้งนี้นะครับ สดชื่นมากนะครับ ไม่เหมือนในเมืองกรุงเลยนะครับ มันแออัด อันนี้ก็คือบรรยากาศ ถ่ายเทได้สะดวกมาก เชื่อมากครับที่นี้ครับภูมิใจมากที่เกิดมาที่ได้เหยียบที่สตูลครั้งนี้นะครับ ผมไม่คิดเลยนะครับ ว่าจะได้เข้ามาที่นี่นะครับ เพราะว่าตำรวจก็ตามจับผมอยู่นะครับ ดูครับ ดวงอาทิตย์กำลังจะตกนะครับ ที่เห็นด้านหน้านั่นคือหลาดนะครับ ใช้ในการจับปลานะครับ ผมได้ไปสอบถามผู้รู้เลยนะครับ ว่ามันคืออะไร เขาก็บอกว่ามันคือหลาดนะครับ ผมก็ได้เห็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ สวยมากครับ บรรยากาศแบบนี้อยากให้อยู่หลังบ้านมากครับ ชมกันต่อนะครับดูดูครับดู ดูนะครับด้านหน้าก็จะเป็นปลาสนนะครับ ธรรมชาติสุดๆเลยนะครับธรรมชาติสุดๆเลย ไม่เสียค่าน้ำมันรถเลยนะครับวันนี้ ดีใจมากครับที่เห็นบรรยากาศสวยๆแบบนี้ ได้เห็นหอยด้วยนะครับหอยเมื่อกี้ได้เห็นหอยไปแล้ว ดูนะครับนี่จะเป็นหอยเจดีย์นะครับ เป็นธรรมชาติมากครับสมบูรณ์มากที่นี่ นี่นะครับ
หอยลายนะครับหอยลาย
วันนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ